ต้องการให้ตำรวจมาจับกุมมันเพราะว่ามันมามั่วสุมอยู่ตรงนี้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เสพยาเสพติด
สวัสดีค่ะต้องการจะเห็นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องการจะเห็นอะไรคะ
ก็คือว่ามีพวกพม่าที่ หลบหนีเข้าเมืองประมาณเกือบสิบคนน่ะมามั่วสุมเสพยาเสพติดอยู่ตรงตรง ชั้นสองอินทราสแควร์ค่ะ ศูนย์การค้าอินทราสแควร์ชั้นสองที่อยู่ในโรงแรมอินทรานะคะ ต้องการให้ตำรวจมาจับกุมมันเพราะว่ามันมามั่วสุมอยู่ตรงนี้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เสพยาเสพติด เป็นพวกหลบหนีเข้าเมืองที่พม่ามันรบกันไงแล้วมันก็หนีไปจากประเทศพม่ามาอยู่ไทยเนี่ยตอนนี้เริ่มสะสมขึ้นทุกวันจนบางวันมีเป็นร้อย
ค่ะ
ต้องการให้มาจับเดี๋ยวนี้ เลยเดี๋ยวมันหนีไปเนี่ย
ค่ะดิฉันประสานงานให้เรียบร้อยค่ะอยู่บริเวณชั้นสองของศูนย์การค้าอินทราสแควร์ประตูน้ำนะคะถนนราชปรารภถูกต้องนะ
ใช่ฉันคือลีน่าจังที่ออกทีวีบ่อยๆไงที่เคย เคยตอนนั้นร้องเรียนไปทีจนมีพวกตำรวจตมอะไรมามีสำนักงานเขตมาแล้วก็เอ่อมีการ เป็นข่าวออกไปมันก็หายเงียบไปพักหนึ่งตอนนี้มันกลับมามั่วสุมอีกแล้ว
ค่ะ
เป็นร้อยเลยทีนี้มันไม่ใช่สิบแล้วมันเป็นร้อยเพราะว่ามันหนีจากประเทศพม่าเข้ามาไง
ค่ะ
ให้มาจับด่วนเลยเพราะว่ามันทนไม่ไหวแล้วมันน่ากลัวไง มันเข้ามาก่ออาชญากรรม
ค่ะ ดิฉันประสานทางสนให้เรียบร้อยค่ะ
คุณลีน่าจังนะคะ เนี่ยมันไอ้นี่เห็นตำรวจมันรีบเข้าไปเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย พวกมันมาเสพอยู่ตรงเนี้ย นี่ ตำรวจจับไปหรือยังนี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ที่ฉันโทรเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดนี้เลย อ่ะตำรวจไม่จับอะปล่อยมันไปเหรอ เนี่ยไม่จับมันนะดูเด็กปล่อยมันไป เนี่ยไม่จับมันอ่ะปล่อยมันไปอ่ะ เนี่ยดูเดี๋ยวปล่อยมันไปไม่จับอ่ะ ทำไมไม่จับเขาอ่ะ
นะ
มันมาเสพยาทุกวันไม่จับมันนะ
ก็ไม่ได้เหตุซึ่งหน้าครับเขาก็นั่งสูบบุหรี่เขาไม่ได้นั่งเสพยา
ข้างล่างมีอีกเป็นร้อยเลยมันไม่ได้ไงมันเนี่ยฉันต้องปิดประตูทั้งวันฉันกลัว
ก็ คือผมตอนผมมาเนี่ยเขานั่งสูบบุหรี่กันเขาไม่ได้นั่งเสพยา นะครับ
มันเสพมันได้เสพไอ้นั่นกัญชาพี่มันสูบไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างเนี่ยใต้ ไอ้ชั้นล่างเนี่ยพอหกโมงเย็นมีเป็นร้อยเลยพวกนี้พวกพวกหลบหนีเข้าเมือง เมื่อกี้ท่านทำไมไม่ขอตรวจบัตรประชาชนน่ะ ฉันน่ะดูกล้องวงจรปิดอยู่ฉันไลฟ์สดอยู่พี่ หรือว่าต้องให้ฉันไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปพบผบตร ฉันเป็นคนโทรแจ้งเองเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยกลัวจนแบบต้องล็อกประตูทั้งวันเดินออกมาจะดึงประตูยังไม่กล้ามันใส่ยาอยู่ตรงนี้ถึง สองทุ่มสามทุ่ม แล้วทำไมไม่ตรวจบัตรบัตรเขาว่า มันเป็นพวกหลบหนีเข้าเมืองทั้งหมดมันไม่ได้ไง